ครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับในวันนี้เนี่ยผมอยากจะมาแนะนำทุกคนนะครับที่เป็นผู้เล่นใหม่หรือว่าจะเป็นผู้เล่นเก่าแล้วแต่นะครับแต่ว่ายังไม่รู้ว่าจะเพิ่มพลังให้กับตัวละครเรายังไงให้มันได้เยอะๆนะครับแล้วก็จะทำยังไงให้ตัวละครเรามันเก่งขึ้นนะครับในคลิปนี้ผมจะมาแนะนำเบื้องต้นให้นะทุกคนแต่ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังกันเนี่ยนะครับฝากเลื่อนลงไปกดไลค์นะกด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยถ้ากดแล้วนะครับผมขออนุญาตเข้าสปอนเซอร์สักนิดหนึ่งนะครับทุกคนนะ อ่ะสำหรับร้านเติมเงินเกม Pay to Win Top Up นะครับทุกคนสามารถเข้ามาเติมได้นะตรงนี้เนี่ยก็จะมีหลากหลายเกมให้เลือกนะครับคือแบบเยอะมากๆนะทุกคนอยากจะเล่นเกมไหนอยากจะเติมเกมไหนเนี่ยสามารถจิ้มเข้าไปได้เลยนะครับที่ไอคอนของเกมนั้นๆนะที่เพื่อนๆเล่นกันอยู่นะครับอย่างสมมุติว่าผมอยากจะเติมอ่าเกมสักเกมหนึ่งคืออ่ะสมมุติว่า Ghost ละกันทีนี้เนี่ยครับก็เข้ามาตรงหน้านี้แล้วเนี่ยก็อ่าอยากจะเติมมาไหนเนี่ยก็สามารถกดเติมได้เลยนะทุกคนมีเลือกเพียบนะครับอยากจะเติมอ่าแพ็กเกจร่ำรวยเงินทองเนี่ยก็สามารถเติมได้นะครับกรอก ไอ ดี ก็คือ ยู ไอ ดี ของเรานะครับก็ไปก๊อปมาแล้วก็ชื่อตัวละครนะครับแพ็กเกจราคาเท่าไหร่แล้วก็กรอกโค้ด โอ เอ็น เอส แซด นะครับแต่ถ้าเกิดใครจิ้มลิงก์เนี่ยตรงนี้ก็จะขึ้นให้อยู่แล้วนะทุกคนก็นั่นแหละครับเป็นการเติมเงิน โดยใช้โค้ดของช่องผมนะครับก็ถือว่าเป็นการสนับสนุนผมไปในตัวนะทุกคนก็ขอขอบคุณล่วงหน้านะครับสำหรับใครที่เติมแล้วเนี่ยก็จะได้รับนะครับในส่วนของไอเทมต่างๆเนี่ยบางอย่างนะครับอย่างเช่นแพ็กเกจควายธนูตรงนี้เนี่ยก็จะได้เป็นโค้ดมานะเราสามารถเข้าไปดูข้อมูลสมาชิกตรงนี้และไปดูที่ประวัติการเติมเงินนะครับก็จะมีโค้ดควายธนูตรงนี้นะครับเราก็แค่ก๊อปไปวางในตัวเกมแล้วก็ กดใช้แค่นั้นเองครับแต่ว่าของอื่นๆเนี่ยก็จะสามารถรับได้เลยนะก็คือมันจะเด้งเข้าในจดหมายได้เลยนะครับสำหรับ Ghost สำหรับเกมอื่นๆเนี่ย ก็ทำคล้ายๆกันหมดเลยนะครับทุกคนก็คือใช้ ยู ไอ ดี เป็นหลักนะครับอ่ะประมาณนี้นะครับสำหรับร้านเติมเงิน Pay to Win Top Up ฝากไว้ด้วยนะทุกคนนะเติมเกมออนไลน์เนี่ยคือแบบดีมากๆไวด้วยนะครับแล้วก็เติมได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับทุกคนโอเคไปลุยกันครับ โอเคครับทุกคนนะครับไม่ว่าทุกคนเนี่ยจะเล่นอาชีพไหนก็แล้วแต่นะครับสิ่งแรกเลยนะครับที่เราจะต้องทำนะครับเมื่อตัวละครเราอัพเลเวลขึ้นหรือว่าอ่าอยากทำให้ตัวละครเรามันเก่งขึ้นนะครับก็คือการอัพ status ต่างๆนะครับหลายๆคนนะครับก็อาจจะเลือกอัพ status ตามสายของตัวเองใช่ไหมแต่ทีนี้นะครับหลายๆคนก็อาจจะอัพผิดอัพพลาดอะไรอย่างนี้นะครับวันนี้ผมก็เลยอยากจะมาแนะนำนะครับสำหรับทุกๆสายเลยนะครับหลักๆเนี่ย โดยส่วนใหญ่นะครับหลายๆคนนะครับก็อาจจะเล่น Dex ล้วนกันนะครับเพื่อที่จะทำให้ damage เนี่ยมันแรงใช่ไหมอ่าเขาก็จะเน้นอัพ Dex ล้วนกันแต่บางคนเนี่ยก็อาจจะเป็นสายกลางหน่อยนะครับก็อาจจะเป็น Dex สาม Con หนึ่งนะครับไปอย่างนี้เรื่อยๆนะครับเรื่อยๆเลยเวลาเราอัพเลเวลมานะครับเราจะได้แต้มตรงนี้เนี่ยแต้มสถานะนะครับสี่แต้มถูกไหมทุกคนเพราะฉะนั้นเนี่ยหลายๆคนก็คงจะเลือกอัพ Dex สาม Con หนึ่งเพื่อจะทำให้ตัวละครเราเนี่ยมันถึกขึ้นนิดนึงนะครับเวลารวมกันแล้วเนี่ยมันจะได้เก่งขึ้นนะครับมันถึกขึ้นด้วยแหละอ่ะแต่ส่วนตัวผมนะครับที่ผมลงไปเนี่ยอย่างที่ทุกคนได้รู้กันอยู่แล้วนะว่าผมเนี่ยลง Dex ล้วนนะครับอ่า ต่อมาอันนี้เนี่ยมันคือความสำคัญที่จะทำให้ตัวละครเรามันเก่งขึ้น อีกอย่างหนึ่งก็คือตรงนี้ครับ หลายๆคนอาจจะยังไม่รู้นะที่เป็นผู้เล่นใหม่นะครับ ก็คือการเก็บสมุดนั่นเองครับ การเก็บสมุดต่างๆเนี่ยตรงนี้นะครับมีความสำคัญกับตัวละครเราอย่างมากนะครับ มากถึงมากที่สุดเลยทุกคน อย่างเช่น สารานุกรมภูมิภาคนะครับ เราเข้ามาเนี่ยทุกคนจะเห็นนะครับว่าเมื่อเราไป map ไหนก็แล้วแต่นะครับตามนี้เนี่ยใน map map นั้นนะครับ เมื่อเราเก็บ monster ใน map นั้นเนี่ยครบนะครับตามจำนวนที่เขากำหนดไว้เนี่ยนะครับขั้นแรกเนี่ยมันจะ หนึ่งพัน นะครับ ขั้นที่สอง สามพัน ขั้นที่สาม ห้าพัน นะครับ ขั้นที่สี่ หนึ่งหมื่น และขั้นที่ห้า หนึ่งหมื่นห้าพัน ตัวนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเราเก็บครบนะครับ เราก็จะปลดล็อก status ต่างๆ ตาม map นั้นๆนะครับ อย่างของผมนะครับที่ผมทำสำเร็จไปแล้วเนี่ยอย่างอันนี้เนี่ยครับก็ได้ต้านทานพิษ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับก็จะมีมากมายนะครับไม่ว่าจะโจมตีท่าต่างๆ อันนี้เนี่ยก็ทำให้ตัวละครเราเก่งขึ้นได้เช่นกันนะครับอ่ะแล้วก็นี่อันนี้คือทั้งหมดทั้งมวลที่ผมเก็บรวบรวมมานะครับ หลักๆเลยผมจะไปเน้นทาง พี เอ ที เค นะครับ Dex เปอร์เซ็นต์ Con เปอร์เซ็นต์ พี เอ ที เค เปอร์เซ็นต์ Critical Critical Damage นะครับแล้วก็ความแม่นยำ ประมาณนี้แล้วก็โจมตีท่าต่างๆนะครับอันนี้เนี่ยหลายๆคนจะเห็นความต่างนะครับ เมื่อ เวลาเราไปสร้างตัวละครใหม่นะครับถ้าเป็นตัวละครสำหรับ ไอ ดี ที่เอ่อเริ่มเริ่มสร้างใหม่เลยพลังจะแตกต่างกันมากๆครับ คนที่มีตัวหลักอยู่แล้ว แล้วเก็บสมุดมาประมาณนึงแล้วอย่างผมเนี่ย แล้วผมไปสร้างตัวใหม่เนี่ย สมุดตรงนี้นะครับ สมุดจากที่ทุกคนเก็บมาเนี่ยนะครับเอฟเฟกต์ทั้งหมดตรงนี้เนี่ยมันก็จะไปบวกให้กับตัวละครใหม่ของเราด้วยเช่นกันนะครับซึ่ง ซึ่งหนึ่ง ไอ ดี เนี่ยมันจะใช้ได้ทั้งหมดเนี่ยมันจะใช้ร่วมกันนะครับอ่าเพราะฉะนั้นนะครับผมแนะนำเลยว่าการเก็บสมุดเนี่ยสำคัญมากๆนะครับ ใครที่ยังไม่ได้เก็บสมุดหรือว่าอ่าเพิ่งสร้างตัวละครใหม่มา มันมี trick เล็กๆ นิดหนึ่งนะครับ ก็คือการเก็บเลเวลเนี่ยนะครับทุกคนอาจจะดูก่อนเลยว่า map map นั้นอ่ะมันได้ stat ตรงเนี้ยอะไรนะครับในสมุดนั้นอ่ะอ่ะก็อาจจะไปปล่อยทิ้งไว้ด้วยนะครับ เพื่อจะเก็บเลเวลไปด้วยในตัว แล้วก็เก็บสมุดไปด้วยนะครับ ก็จะทำให้ตัวละครเรามันค่อยๆพัฒนาเก่งนะครับอ่าอันนี้เนี่ยสำคัญนะ แล้วก็สมุดอีกอันนึงนะครับที่หลายๆคนอาจจะยังไม่รู้ก็คือสมุดสารานุกรมภูตนะครับสารานุกรมภูตตรงนี้เนี่ยมันก็บวกให้กับตัวละครเราเช่นกันนะ ทุกคนเห็นไหมเนี่ยอันนี้คือที่ผมเก็บมาทั้งหมดนะครับ ถามว่าเก็บยังไงเมื่อเราอาจจะไม่ได้มีทุนทรัพย์ในการเปิด แบบว่าเปิดพวก อ่าภูตต่างๆ พวกนี้เนี่ยเยอะใช่ไหมเราอาจจะไม่ได้มีเยอะขนาดนั้นนะครับ แต่ว่าทางนี้ทั้งนั้นนะครับ เราสามารถซื้อได้นะเว้ยทุกคนเราสามารถซื้อได้จากร้านค้าทั่วไปนะครับ แล้วก็ไปที่ร้านค้าแคสนะครับ ไปที่อัญเชิญ ตรงนี้เนี่ยเราสามารถซื้อได้นะครับ รายวันวันละหนึ่งครั้งเนี่ยอ่ะเราซื้อสีม่วงมาก็ได้นะครับ อย่างผมซื้ออ่ะปุ๊บแล้วผมก็กดรับนะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปเปิดกัน แบบนี้นะครับ ทุกคนปั๊บเปิดเข้าไป ปึ้งนี่เห็นไหมอ่าเนี่ยผมก็ได้มาแล้วนะครับมันก็สะสมไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เราจะสามารถหาตัวใบเปิดภูตตรงนี้ได้ก็คือไปที่การส่งสัตว์เลี้ยงครับการสำรวจตรงนี้นี่เองทุกคนเห็นไหมเราสามารถส่งสัตว์เลี้ยงเพื่อจะสำรวจนะครับ สำรวจตรงนี้เนี่ยเราก็จะได้ใบเปิดพวกนี้มาเหมือนกันก็จะทำให้เราเนี่ยครับมีโอกาสที่จะได้อ่าภูตต่างๆนะครับเพื่อไปปลดสารานุกรมอีกเช่นกันนะครับทุกคนอันนี้เนี่ยลองไปทำกันดูนะ มันก็จะเป็นอีกหนึ่งวิธีที่จะทำให้ค่าพลังตรงนี้เราเยอะนะครับอย่างผมเนี่ยเดี๋ยวผมลองถอดภูตสักตัวหนึ่งแล้วกันนะครับตอนนี้คือผมใส่ภูตบอสอยู่ทั้งสองตัวเลยถ้าผมถอดออกสักตัวหนึ่งเนี่ยนะครับมันจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมอาจจะเปลี่ยนเป็นอ่าตัวนี้แล้วกันนะครับ อ่ะพลังผมลดลงมาเห็นปะทุกคนอ่าเอาใหม่มันอาจจะยังไม่เห็นผลผมลองถอดออกไปเลย นะครับถอดออกปุ๊บนี่พลังหายไป สองหมื่นหกพัน นะครับพอใส่พอใส่เข้ามาอย่างสมมติใส่หนูเข้ามาเพิ่มขึ้นมาอีก สองหมื่นสามพัน อะไรประมาณนี้นะครับอ่ะอย่างผมมีแค่อ่ะสมมติผมมีแค่ดาวเดียวเนี่ยก็ได้มาประมาณนี้เห็นปะ อ่าเนี่ยแหละทุกคนเนี่ยมันมันคือมีความต่างตรงนี้เว้ยถ้าหลายๆคนอาจจะแบบว่าไม่มีภูตม่วงภูตฟ้าอะไรเงี้ยก็ลองใส่ดูไปก่อนเนี่ยมันก็ช่วยได้ยิ่งอัพดาวเยอะเนี่ยเวลาได้ตัวซ้ำมาแล้วมาอัพดาวเนี่ยมันก็จะทำให้ตัวละครเรานะครับมันมีพลังโจมตีมีค่า stat ต่างๆเนี่ยที่มากขึ้นด้วยเช่นกันครับเนี่ย stat รวมของภูตที่เราใส่ตรงนี้นะครับมันก็จะทำให้ เก่งขึ้นได้นะครับอันนี้เนี่ยจะไปบวกให้กับตัวละครเราหมดนะครับแล้วก็ภูตตรงนี้เนี่ยสามารถใช้ได้ทุกตัวละครใน ไอ ดี ของเรานะครับ เนี่ยเป็นข้อดีนะตรงนี้ถือว่าเป็นข้อดีนะครับอันต่อไปนะครับที่ผมอยากจะแนะนำทุกคนนะครับและหลายๆคนก็ถามผมเข้ามากันเยอะนะครับว่าอันนี้เนี่ยจำเป็นต้องลงไหมผมบอกเลยนะครับว่ามันคือ dungeon เว้ยทุกคนมันคือ dungeon ฝึกฝนครับทุกคนต้องสละเวลามาลงนะครับอย่างน้อยๆเนี่ยวันละสองชั่วโมงนะครับลงทุกวันนะครับถามว่ามันจะเก่งขึ้นได้ยังไงการอัพ stat ตรงนี้นะครับมันจะทำให้ตัวละครเราได้ status ฟรีๆเลยนะครับทุกคนอาจจะไม่ฟรีในเชิงแบบเสียเงินอะไรพวกนั้นนะครับแต่ว่าหมายถึงว่าแบบเอ่อเราต้องเสียเวลาเพื่อจะมาลงมันอะแต่อย่างน้อยๆนะครับมันก็จะทำให้ตัวละครเราเก่งขึ้น ในหนึ่งขั้นนะครับเราจะสามารถอัพแต้มไหนก็ได้นะครับรวมๆแล้วเนี่ยได้ทั้งหมดยี่สิบห้าแต้มในแต่ละขั้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เลือกเอาเลยครับว่าอยากจะลงค่าไหนอย่างส่วนตัวผมเองเนี่ยนะครับถ้าผมจะลงเนี่ยผมก็จะลงเป็น Dex นะครับ Dex ล้วนเลยนะครับลงไปทั้งหมดเนี่ยนะผมอาจจะลง Dex อาจจะครึ่งหนึ่งก็ได้นะครับ Dex สักสิบห้านะครับแล้วก็ Con สิบในชั้นนี้หรือจะไป Con สิบห้าแล้วก็ Dex สิบในชั้นต่อไปอะไรอย่างเงี้ยแล้วแต่ว่าจะบริหารจัดการกันแล้วกันนะครับทุกคนแล้วก็สำหรับใครที่ถามเข้ามานะครับว่าเราจะไปในชั้นที่สองเนี่ยไปยังไงนะครับก็คือการอัปเกรดฝึกฝนตรงนี้ครับเกรดฝึกฝนตรงนี้เนี่ยถามว่าเราจะเอาแต้มตรงไหนมาอัพก็คือแต้มที่เราไปลงใน dungeon ฝึกฝนเนี่ยนะครับ เราก็จะได้แต้มตัวนี้มานะครับพอเรากดเกรดฝึกฝนเนี่ยแต้มตรงนี้เนี่ยมันจะย้ายขึ้นไปอยู่ข้างบนตรงนี้ครับเมื่อไหร่ที่ครบเนี่ยที่มันบอกอะนะครับมันก็จะเลื่อนขั้นเลื่อนขั้นเลื่อนขั้นไปเรื่อยๆครับยิ่งขั้นสูงเท่าไหร่นะครับมันก็จะยิ่งใช้แต้มเยอะนะครับแต่ว่าข้อแม้ของมันก็คือยิ่งเราไปอยู่ดันเจียน ที่สูงเนี่ยด่านที่สูงนะครับ ไอตัวแต้มตรงนี้เนี่ยเราก็จะยิ่งได้เยอะมากๆครับอ่ามันจะเยอะขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะอ่าอย่างสมมุติว่า ด่านแรกเนี่ยผมได้หมื่นหนึ่งใช่ปะด่านที่สองผมอาจจะได้ สามหมื่น ด่านที่สามผมอาจจะได้ เก้าหมื่น อะไรประมาณนี้นะครับเอออันนี้เนี่ยทุกคนต้องสละเวลามาลงนะหลายๆคนถามนะครับว่าจำเป็นต้องลงไหมผมแนะนำเลยว่าโคตรจำเป็นนะครับยอมเสียเวลาเลยครับสองชั่วโมงรีทุกเที่ยงคืนนะครับสำหรับดันเจียนนี้อ่ะอย่างผมผมก็จะอัปเกรดตรงนี้ไปก่อนนะครับเพื่อที่จะเลื่อนขั้นขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ เวลาเราไปอยู่ในชั้นสูงๆแล้วเราค่อยมาไล่อัพตรงนี้มันก็จะไวกว่า โอเคทุกคนอันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งนะครับวิธีที่จะทำให้ตัวละครเราเก่งขึ้นแบบฟรีๆนะครับไม่ต้องเสียเงินอ่าแต่ทีนี้ ตัวนี้ดันเมื่อสักครู่นี้เนี่ยดันเจียนฝึกฝนเนี่ยนะครับหลายๆคนอาจจะถามว่าแล้วถ้าลงแล้วเนี่ยอยากจะแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอยากจะได้ให้มันเยอะๆนะครับแต้มให้มันเยอะขึ้นกว่าเดิมทำได้ไหมมันสามารถใช้ยานะครับใช้ยาตัวนี้อ่าไปที่ร้านค้าแคสนะครับแล้วก็ไปที่ อ่าทั่วไปนะครับแล้วก็มาที่ยาสับปะโลกครับยาตัวนี้เนี่ยครับเราจะได้เพิ่มขึ้นนะครับได้ลูกแก้วม่วงๆเนี่ยเพิ่มขึ้นตามเปอร์เซ็นต์ที่เราใช้นะครับอย่างใครมีเพชรแดงเนี่ยนะครับก็อาจจะซื้ออันนี้เนี่ยครับรายวันเนี่ยวันละครั้งนะครับก็ได้เพิ่มขึ้นมาอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างสมมุติได้หมื่นหนึ่งก็อาจจะเป็น หมื่นห้าพัน อะไรประมาณนี้นะครับ อันนี้เนี่ยก็ลองไปเลือกกันดูนะครับส่วนใครที่ไม่ได้อยากจะ เติมเยอะขนาดนั้นหรือว่าไม่ได้อยากจะใช้เพชรแดงนะครับก็สามารถใช้เพชรฟ้าที่เราหาได้ฟรีๆเนี่ยนะครับซื้อตัวนี้เนี่ยก็เพิ่มมาอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอ่าก็ลองดูแล้วกันนะทุกคนและหลายๆคนถามว่าแล้วเราจะไปหาเพชรฟ้าได้จากไหนนะครับผมมีแนะนำก็คือการลง arena ครับทุกคนการลง arena หนึ่งหนึ่งเนี่ยนะครับเราสามารถรับนะครับตัวที่เป็นเพชรฟ้าได้ทุกๆวันจันทร์นะครับเที่ยงคืนของวันอาทิตย์ละกันนะครับอ่าเนี่ยนะครับถ้าเราเก็บไปเรื่อยๆนะครับเก็บพลังเก็บแต้มต่างๆเนี่ยไปเรื่อยๆเนี่ยแล้วเราก็ดูนะครับว่าเราจะไปอยู่ในเปอร์เซ็นต์ที่เท่าไหร่ในอยู่ในช่วงของเปอร์เซ็นต์ไหนนะครับในวันอาทิตย์เที่ยงคืนเนี่ยมันก็จะได้ ของตามเปอร์เซ็นต์ที่เรามีนะครับอย่างสมมุติว่าอาทิตย์นี้เนี่ยนะครับผมทำได้ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอ่าเราก็จะได้รับตัวนี้ครับเพชรฟ้า หนึ่งพัน เพชรแล้วก็ตาแห่งนักสู้ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับอ่าอันนี้เนี่ยก็จะเป็นวิธีการหาเพชรฟ้านะครับแบบง่ายๆที่หลายๆคนก็อาจจะยังไม่รู้นะครับสำหรับมือใหม่หลายๆท่านแต่ว่าหลายๆคนที่เล่นกันก่อนหน้านี้แล้วเนี่ยก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วนะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ อ่า arena เนี่ยก็จะมีรอบจำกัดในการลงนะครับ เราสามารถใช้เพชรฟ้าซื้อเพิ่มได้นะ ไม่จำกัดจำนวนนะครับ หมายถึงว่าซื้อ หนึ่ง ครั้งเนี่ย สองร้อย เพชรฟ้าเนี่ยก็จะได้ สิบ ชิ้นนะครับ เราก็ลง arena ได้ทั้งหมด สิบ รอบนะครับ สำหรับใครที่อยากจะ อ่า ขึ้นไปในชั้นสูงๆนะครับ ก็ต้องใช้เพชรฟ้านะครับ หรือว่าเพชรแดงเนี่ยซื้อ ซื้อตัวที่เป็นเพชรฟ้าเอามาอีกทีหนึ่ง แล้วก็ไปซื้ออันเมื่อสักครู่นี้นี่ครับ เนี่ย arena แล้วก็ลงไปเรื่อยๆ เพื่อจะเก็บแต้มไปเรื่อยๆนะครับ โอเค ทุกคนประมาณนี้นะครับ ก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วมั้ง อืม ถ้าขาดตกบกพร่องตรงไหนเนี่ย เดี๋ยวไว้ไปทำในคลิปต่อไปแล้วกัน อันนี้ขอเป็นแบบเบื้องต้นก่อนนะกันนะครับ ใครที่เอาไปทำแล้วได้ผลหรือไม่ได้ผลยังไงเนี่ย หรือมีคำถามสงสัยตรงไหนเนี่ย ก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะครับ สำหรับในคลิปนี้เนี่ยก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ใครที่มาเล่นเนี่ยก็ สู้ๆเลยครับทุกคน ตอนนี้เนี่ยมีกิจกรรมอะไรอยู่นะครับ ก็คือมันลุคนั่นเองครับ เก็บเลเวลให้ถึง เก้าสิบ อะไรพวกนี้นะครับ ก็จะได้บอสหนึ่งตัวฟรีๆไปเลยนะ แต่ว่าต้องสุ่มนะครับ ก็ลองดูแล้วกันนะครับทุกคน สำหรับในคลิปนี้ไปแล้วครับ ฝากไว้เท่านี้แหละ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับ ก่อนจากกันกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ไปละ